กุ้งแช่น้ำปลากุ้งสดสดน้ำจิ้มแซ่บๆทางนี้ได้เลยจ้า ลูกค้าไม่มี ขายของไม่ดีเลยเว้ยแดดก็แรงผิวเสียหมดแล้วเนี่ย
อ้าวปุ้ย
สวัสดีค่ะครูวิภา
เป็นไงบ้างลูกไม่เจอตั้งหลายปีเป็นสาวแล้วนะ
สบายดีค่ะคุณครูก็ยังดูแข็งแรงอยู่เลยนะคะขนาดเกษียณไปนานแล้วเนี่ย
ลูกศิษย์ครูแต่ละคนโตมาสวยเก่งกันทั้งนั้นเลยนะเนี่ยวันก่อนครูก็เจอแป้งนะรายนั้นน่ะเป็นแอร์ไปแล้ว
อ๋อค่ะแป้งอ่ะเขาเก่งภาษาอังกฤษอยู่แล้ว
ส่วนมะเดื่อเขามาเป็นครูฝึกสอนอยู่ที่โรงเรียนของเราด้วยได้ดีกันทั้งนั้นน่าชื่นชมทุกคนเลยส่วนปุ้ยเห็นเพื่อนบอกว่าเป็นเจ้าของร้านอาหารทะเลใช่ไหมลูก
จะเรียกว่าใช่ก็ใช่ค่ะครูนี่ร้านกุ้งแช่น้ำปลาของหนูเองค่ะ
เก่งจังเลยลูกทำงานค้าขายเป็นนายตัวเองไม่ว่าใครถ้าทำอาชีพสุจริตก็น่าชื่นชมทั้งนั้นเลยจ้ะงั้นเอาให้ครูสองกล่องนะ
ได้เลยค่ะครูเดี๋ยวหนูทำให้นะคะรอแป๊บนึง
เท่าไหร่จ้ะลูก
ของครูอ่ะหนูคิดแค่เจ็ดสิบบาทพอค่ะคิดหนึ่งกล่อง
เอาไปสองร้อยไม่ต้องทอนนะขอให้ค้าขายร่ำรวยนะลูก
ขอบคุณค่ะครูแป๊บนึงนะคะ
ครูไปก่อนนะ
สวัสดีค่ะเพื่อนฉันแต่ละคนได้ดีกว่าฉันทั้งนั้นคนก็น้อยจังหืมยีพึ่งเป็นถึงเจ้าของร้านอาหารจีนเลยเหรอเนี่ยใครได้ดีกว่าฉันฉันไม่ว่าแต่จะเป็นยายพึ่งไม่ได้
การเป็นเจ้าของธุรกิจนี่มันเหนื่อยจริงๆเลยเนาะ แฮชแท็กซอปุ้ยเจ้าของร้านซีฟู้ดหืมยายปุ้ยเป็นถึงระดับเจ้าของร้านซีฟู้ดเลยเหรอ ฉันไม่ยอมหรอก แพ้ใครก็ได้ แต่ต้องไม่ใช่ยายนี่ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ
ติ่มซำเข่งละเท่าไหร่คะ
เริ่มต้นที่เข่งละยี่สิบห้าบาทค่ะ เดี๋ยวทางนี้เลยนะคะ เลือกดูก่อนได้ เลือกก่อนได้เลยค่ะ
เอานี้ค่ะ
เชิญเลยนะคะ ติ่มซำนึ่งร้อนๆมาเลือกก่อนได้เลยค่ะ เลือกก่อนได้เลยค่ะ
อืมอันนี้ก็น่าทาน
ได้แล้วค่ะ ทานให้อร่อยนะคะ ป้าคนนั้นหน้าคุ้นๆอะ แต่นึกไม่ออก
มาขายแถวนี้น่าจะมีลูกค้าบ้าง เมื่อไหร่จะรวยเหมือนเพื่อนคนอื่นบ้างนะ พอเป็นแบบนี้แล้วไม่อยากเจอใครเลย หืมยายพึ่งมันโพสต์อวดอีกแล้ว ไปเที่ยวจีนมาซะด้วย เห็นแล้วก็หมั่นไส้อ่ะ
ไปไหนมาเนี่ยแม่ค้า
ไปสำเพ็งมาจ้า
ฉันก็ชอบไปเหมือนกัน ของถูกแล้วก็น่าซื้อเยอะด้วย
ยายพึ่ง ปุ้ย นี่น่ะเหรอที่บอกว่าไปเที่ยวจีนมา
มาขายตรงนี้แล้วเหรอคะ งั้นฉันเอากุ้งแช่น้ำปลาหนึ่งกล่อง
<laughs> เนี่ยเหรอที่บอกว่าตัวเองเป็นร้านอาหารทะเลอ่ะขายกุ้งแช่น้ำปลาเนี่ยนะ สร้างภาพนี่หว่าทำเป็นโมว่าธุรกิจตัวเองใหญ่โต
ฉันโม้ที่ไหน กุ้งแช่น้ำปลาก็เป็นอาหารทะเลจริงๆป่ะ และฉันอ่ะก็เป็นเจ้าของกิจการเองด้วย ส่วนแกไหนล่ะร้านอาหารจีน
ฉันก็ขายติ่มซำไงมันไม่จีนตรงไหนแกนี่ไม่เปลี่ยนเลยนะเจอทีไรก็สวยน้อยกว่าฉันทุกที
แกสวยตายแหละ หีดูสภาพดิ ทำมาเป็นพูด
หืมแกก็ไม่ได้สวยเลยสภาพเหมือนจิ้งจกถูกประตูหนีบ
หืมกล้าว่าฉันเนาะ ถ้าฉันจิ้งจกอ่ะ แกก็ตุ๊กแกนั่นแหละ กุ้งแช่น้ำปลาแซ่บๆจ้ะ กุ้งก็สด คนก็โสด
ติ่มซำร้อนๆทางนี้เลยจ้าแม่ค้าพร้อมป้อนถึงที่เลย
น่ากินทุกอย่างเลย กินอะไรดีเนี่ย
อย่ามาแย่งลูกค้านะ เขาจะมากินกุ้งแช่น้ำปลาร้านฉัน
ลูกค้าเขายังไม่ได้เลือกซะหน่อยอย่ามาทำเป็นอ่อยไปหน่อยเลย
ดูก็รู้ว่าเขาจะมาซื้อร้านฉัน แกเสียมารยาทมาเรียกตัดหน้าได้ไง
แกต่างหากมาขายตรงนี้ทำไมแกไปขายที่อื่นเลย
ทะเลาะกันแบบนี้ลูกค้าหนีไปแล้วเห็นไหม
คุยพาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะครูวิภา
จะทะเลาะกันทำไมล่ะลูก ขายก็ขายคนละอย่าง ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันดีกว่า
วันนี้ครูจะมาอุดหนุนติ่มซำร้านหนูใช่ไหมคะ
หรือว่าครูจะมาซื้อกุ้งแช่น้ำปลาร้านหนูคะ
เธอสองคนนี่ยังเหมือนเดิมเลยนะ
สองคนเนี้ยมันแข่งกันสวยอีกแล้วอะ
พวกแกช่วยบอกหน่อยสิว่าวันนี้ใครสวยกว่า
พูดมาได้เลยนะ ฉันไม่โกรธหรอก เพราะฉันรู้ว่ายังไงคำตอบก็ต้องเป็นฉันอยู่แล้ว
อัญมณี พรประภา แต่งตัวกันผิดระเบียบอีกแล้วนะ จะหนีไปไหน
ทำตัวแก่แดด ก็ไม่มีใครสวยไปกว่าใครไหมล่ะ
จริง ถ้าเทียบให้ใครสวยที่สุดอะก็ต้องเป็นฟ้านี่แหละ
ยังดีนะที่รู้จักดูแลตัวเอง แต่งหน้าแต่งตัวสมวัย
แล้วครูว่าใครสวยกว่ากันคะ
ครูบอกความจริงมาได้เลยนะคะ หนูรู้ว่าครูอะไม่โกหก
ใช่ค่ะครูบอกมาได้เลยนะคะ ว่าหนูอะสวยกว่า
ก็สวยด้วยกันทั้งคู่แหละจ้า ปุ้ยครูเอากุ้งแช่น้ำปลาสองกล่องนะ เดี๋ยวกินติ่มซำร้านพึ่งเสร็จค่อยแวะมาเอา
ได้ค่ะ
ไปเลือกก่อนได้เลยค่ะครู
พลอย มาซื้อกุ้งแช่น้ำปลาฉันใช่ไหมวันนี้
พลอยเขาเป็นลูกค้าประจำร้านฉันอย่ะ
ฮัลโหล กุ้งแช่น้ำปลาใช่ไหม อ๋อ ได้ได้ ฉันกำลังจะมากินติ่มซำพอดี อืม ร้านอยู่ใกล้กันอ่ะ เอาสองกล่องนะ โอเค เอาสองกล่องนะปุ้ย เดี๋ยวฉันกินติ่มซำรอ
ได้จ้ะ พลอยนี่ผิวพรรณดีนะ ออกแดดขนาดนี้ยังไม่คล้ำเลยอ่ะ
มันก็ต้องดูแลตัวเองกันหน่อยแหละ
ขอเชิญเพื่อนหกทับสองมางานเลี้ยงรุ่นกัน
วันอาทิตย์นี้เวลาสี่โมงมาให้ได้นะทุกคน
เอาไงดีเนี่ย ถ้าไปสภาพเนี้ยอายเพื่อนแย่เลย
พลอย ฉันถามอะไรหน่อยสิ คือ ฉันจะไปงานเลี้ยงรุ่นน่ะแต่ยังไม่มั่นใจในตัวเองเลย เธอพอจะมีเคล็ดลับไหม ผิวเธอดีมากเลยอะ
ก็นึกว่าเรื่องอะไร ผิวพรรณที่ดีสร้างกันได้ แค่กินวีด้าวิซีจากอะเซโรล่าเชอรี่และคามูคามู กินทุกวันหลังมื้ออาหาร ช่วยเสริมสร้างการสร้างคอลลาเจนในผิว ทำให้ผิวสวย เนียนกระจ่างใส ลดความหมองคล้ำของผิว และสิวอักเสบ ช่วยชะลอวัยให้ผิวดูสวยและสดใสอยู่เสมอ
ฉันว่าแล้วว่าเธอต้องมีเคล็ดลับดี
ใช่ แล้วยังมีสารสกัดจากธรรมชาติคามูคามู ที่ช่วยในเรื่องต่อต้านอนุมูลอิสระ ต้านการอักเสบ แล้วก็บำรุงสายตาด้วย
ๆ กินแค่นี้ก็ทำให้ฉันผิวสวยเหมือนเธอแล้วเหรอ
เธอต้องกินนี่ด้วย วีด้าซองสีชมพู ครบสูตรวิตามินบำรุงผิวสวย รวมไว้ในหนึ่งเดียว ช่วยผิวออร่ากระจ่างใส ลดสิว กระฝ้า และจุดด่างดำลดลง ที่สำคัญนะ ทานวีด้าซองสีชมพูก็เหมือนได้ทานผักผลไม้บำรุงผิวทุกวัน อ่ะ เธอลองเอาไปกินดู
ขอบคุณนะพลอย งานเลี้ยงรุ่นเนี้ยฉันต้องสวยที่สุดแน่ๆเลย เธออย่าเอาเคล็ดลับนี้ไปบอกใครนะ โห วีด้าเขาดีจริงๆเลยอะผิวหน้าฉันดีขึ้นเยอะเลย ปุ้ย แกไปทำอะไรมา ผิวหน้าแกดูสวยขึ้นนะ
ฉันไม่บอกหรอก เคล็ดลับดีๆแบบเนี้ย ใครจะบอกเลยยะ
สวยใสไปอีกคน
พลอย เธอเป็นคนบอกเคล็ดลับปุ้ยใช่ไหม
เรื่องความสวยอะเราเป็นผู้หญิงเหมือนกันก็ต้องแบ่งปันกันสิ
อยู่ตรงนี้แล้วใจฟูจัง มีแต่สาวสวยๆ แม่ค้าก็สวย ลูกค้าก็สวย
แล้วถ้าให้จัดลำดับแม่ค้าสวย สุดหล่อจะให้ใครเป็นที่หนึ่งคะ
นี่ ไปถามแบบนั้นน่ะ เขาก็ต้องตอบว่าฉันอยู่แล้วใช่ไหมคะ
อย่ามั่นหน้า ฉันก็ต้องสวยกว่าอยู่แล้ว
ฉันอยาก
ฉันต่างหากอย่า
ฉันอยาก
เออ ก็สวยกันทั้งหมดแหละครับ แต่สวยคนละแบบ
แต่ฉันว่าฉันสวยกว่านะคะ
ไม่จริง ฉันต้องสวยกว่า แกอย่าไปบังคับให้เขามาพูดว่าแกสวยเลยนะ
ฉันสวยกว่า
ไม่จริง
แกเห็นนิวเยียป่ะ รูปในไอจีอ่ะบีบซะแบบ ไม่เหมือนตัวจริงเลย
ไงจ๊ะแม่สาวออฟฟิศกับคุณนางฟ้า
จ้าคุณครูสุดแซ่บกว่าจะมาได้นะแกอะ
ก็เลยมันติดไง
กินกันไม่ลงเลยอ่ะ ตัดสินไม่ได้หรอว่าใครสวยกว่ากัน
ต้องเลือก มันมีที่หนึ่งสองคนไม่ได้หรอกนะ แกพูดความจริงมาเลยดีกว่า ว่าฉันสวยกว่า
แกอย่ามาบังคับเพื่อนสิ เพราะยังไงฟิลก็ต้องพูดชื่อฉันอยู่แล้ว
ยืนเถียงอะไรกันเนี่ย มานั่งได้แล้ว
สวัสดีจ้ะแป้งฟ้ามะเดื่อ
แป้ง ฉันเห็นแกใส่ชุดแอร์แล้วโคตรสวยเลยอะ
พวกแกก็สวยนะ ดูดีทั้งคู่เลยอะ
ใช่ แถมหน้าที่การงานก็ดี ปุ้ยก็ได้เป็นเจ้าของร้านอาหารทะเล ส่วนพึ่งก็เป็นเจ้าของร้านอาหารจีน
ถ้าครูวิภามาด้วย คงภูมิใจแน่ๆเลยที่ลูกศิษย์ได้ดีกันหมด
แน่ใจเหรอว่าที่พวกแกเข้าใจมันถูกต้อง แกเป็นแม่ค้าร้านติ่มซำไม่ใช่เหรอพึ่ง แม่ฉันเคยไปร้านแกอยู่นะ
ป้าคนนั้นหน้าคุ้นๆอะ แต่นึกไม่ออก
เด็กคนนี้หน้าคุ้นจัง
ทำมาเป็นอวดว่ามีร้านใหญ่โต สร้างภาพแบบเนี้ยไม่อายเหรอ อยากสวยอยากดูดีเลยต้องมโนหลอกคนอื่นขนาดนี้เลยเหรอ ทั้งที่แกก็เป็นแค่แม่ค้า สู้พวกฉันไม่ได้สักอย่าง
นี่เป็นแม่ค้าขายติ่มซำเหรอ ไหนบอกว่าขายอาหารจีนไง
แล้วติ่มซำมันไม่ใช่อาหารจีนเหรอ ฉันเนี่ยเป็นเจ้าของร้านจริงๆนะ
แต่มันก็ตลกไหมอ่ะ อยากให้คนอื่นเข้าใจอีกแบบไม่ใช่หรอ แกคงอายที่ตัวเองเป็นแค่แม่ค้า ต้องตากแดดขายของ ฉันเข้าใจแหละ ทำอาชีพแบบเนี้ย เป็นฉันฉันก็อาย
เป็นแม่ค้ามันน่าอายตรงไหนฟ้า ฉันก็เป็นแม่ค้า ฉันเองอ่ะก็เป็นแค่แม่ค้ารถพ่วง ขายกุ้งแช่น้ำปลากล่องละเจ็ดสิบบาท ฉันยอมรับนะว่าฉันอยากให้เพื่อนๆเห็นว่าฉันดูดีมีระดับ ก็เลยโพสต์อวดว่าฉันมีกิจการใหญ่โต
อ๋อ ที่แท้ก็พวกวันนาบีเหมือนกัน ไม่น่าล่ะ เลยอยู่ด้วยกันได้
แต่ฉันไม่เคยอายหรือไร้ความภูมิใจแบบที่แกว่า ฉันทำมาหากินสุจริต แล้วก็ไม่ได้ไปขายของบนกระบาลแกฟ้า
ปุ้ย แกนี่มันสมกับเป็นแม่ค้าจริงๆเลยนะยายแม่ค้าปากตลาด
ใช่ ฉันไม่เคยอายหรอกนะที่ฉันเป็นแม่ค้า แล้วก็ไม่เคยดูถูกใคร แกเป็นอะไรถึงมาดูถูกคนอื่นแบบนี้
แกอย่าทำมาพูดดีปกป้องคนอื่นหน่อยเลย ฉันเห็นแกสองคนก็แข่งขันกันไม่ใช่เหรอ
ใช่ เราสองคนอะแข่งกันแค่เรื่องความสวย แต่เราให้เกียรติกัน เพราะมันคือสามัญสำนึกขั้นพื้นฐาน
ฉันเห็นด้วยนะ เขาเป็นแม่ค้า แล้วแกจะไปดูถูกเขาทำไม
ฟ้า นี่ฉันคิดว่าเวลาผ่านไปอ่ะนิสัยแกจะเปลี่ยนซะอีก ยังไม่เลิกนิสัยดูถูกคนอื่นเขาอีกเหรอ
ฉันก็ไม่เข้าใจ แกจะไปเดือดร้อนแทนเขาทำไม เพิ่งกับปุ้ยก็ทำงานสุจริต
นั่นสิ น่าชื่นชมด้วยซ้ำ แล้วแกล่ะฟ้า ทุกวันเนี้ยยังขอเงินแม่ใช้อยู่เลยไม่ใช่หรอ
แกจะมาลุมว่าฉันทำไม สองคนนี้ไม่ใช่หรอที่หลอกลวงพวกเราอะ
ไม่ได้หลอก ก็พวกฉันอะเป็นเจ้าของกิจการจริงๆ ใช่ไหมพึ่ง
ใช่ ฉันกับปุ้ยเป็นเจ้าของร้านจริงๆ ฉันเป็นเจ้าของร้านอาหารจีนขายติ่มซำ ส่วนปุ้ยเป็นเจ้าของร้านอาหารทะเลตามนี้
หรือว่าแกจะบอกว่ากุ้งมันเป็นสัตว์บก
ช่างมันเถอะ งั้นเราสั่งข้าวกันดีกว่า
น้องครับ สั่งอาหารหน่อย
ขอบใจนะ
เปลี่ยนจากคำว่าขอบใจอะเป็นชมฉันว่าสวยที่สุดสิ
ไม่ เรื่องนี้ฉันยอมไม่ได้อย่ะ
ครูเห็นรูปรวมรุ่นของหกทับสองแล้วนะ แต่ไม่เห็นฟ้าเลย เขาไม่มาเหรอ
มาค่ะครู แต่เขารีบกลับบ้านไปฟ้องแม่
เธอสองคนญาติดีกันแล้วสินะ ดีแล้วแหละ เป็นเพื่อนกันต้องช่วยกันนะ
เรื่องอื่นอะยอมให้กันได้ค่ะครู แต่เรื่องความสวยอะยังไงหนูก็สวยกว่า
ฉันยอมให้แค่วันนี้นะ ถือว่าขอบคุณที่วันนั้นเธอปกป้องฉัน
หืม ฉันไม่ได้ปกป้องแกอะฉันปกป้องอาชีพแม่ค้าของฉันต่างหาก
กินอะไรดีอะ
อุ้ย มีสองคนอะเราแบ่งกันนะ
หืมตัวเองเขาอยากกินกุ้งแช่น้ำปลา
ได้สิที่รัก งั้นเดี๋ยวเราซื้อไปกินกับติ่มซำเนาะ เอากุ้งแช่น้ำปลาสองครับ
นี่มองแฟนฉันทำไมยะ ขอโทษทีนะที่ฉันสวยกว่า
แหม มีแฟนไม่ได้แปลว่าสวยอย่ะ
โอ้ใจเย็นที่รัก งั้นเดี๋ยวผมไปรอที่ร้านติ่มซำนะครับ
ยอมเขาไปเนาะเขาสวยกว่าจริงๆนั่นแหละ
ถ้างั้นนะ ไอก็ต้องมีเจ้าของคนเดียว และเขาก็ต้องเลือกฉัน
ไม่ ไอต้องเป็นของฉันเท่านั้น ไอจ๋า กุ้งแช่น้ำปลาไหมจ๊ะวันนี้
วันนี้กินอะไรดีคะที่รัก
อ้าว ไปคบกันตอนไหนเนี่ย
คนเนี้ยผมเล็งไว้นานแล้วครับ
แล้วเป็นไงบ้าง งานเลี้ยงรุ่นผ่านไปด้วยดีไหม
ก็ต้องดีสิ เพราะว่าฉันอะสวยที่สุดในรุ่น
อะไร ฉันสวยที่สุดอย่า เพราะว่าฉันกินวีด้าวิตซีจากอะเซโรล่าเชอรี่และคามูคามูหลังมื้ออาหารทุกวัน ช่วยทำให้ผิวสวยเนียนกระจ่างใสและสดใสอยู่เสมอ
ยังไม่พอนะ ต้องกินนี่ด้วย วีด้าซองสีชมพู ครบสูตรวิตามินบำรุงผิวสวย ช่วยผิวกระจ่างใส ฝ้ากระจุดด่างดำลดลงอย่างเห็นได้ชัด
กินคู่กันก็เลยผิวสวยเหมือนพวกเธอทั้งสองคนนั่นแหละ สวยทั้งคู่นะ ไม่ต้องเถียงกัน
ครูก็อยากสวยบ้างนะ ซื้อที่ไหนล่ะ
ที่เซเว่นอีเลฟเว่นวัตสันแล้วก็บูธค่ะ
ที่รักซื้อให้เขากินหน่อยสิ เขาก็อยากสวยบ้างอ่ะ
โหได้สิ เดี๋ยวพี่พาไปซื้อนะ
เดี๋ยวครูไปเลือกติ่มซำก่อนนะ
ไปเลยค่ะ